สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลวงพี่อยู่ไหมนะค่ะ เขาจะว่าเราแปลกหน้าอีกแล้วละงานนี้ มาดามเมืองโพมาอีกแล้ววสัน วัดป่าสันติธรรมนะคะ แม่ คนอยู่อยู่บ้านนอกค่ะ มาตอนฉันข้าวอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ยินดีต้อนรับบ่ฮือ เฮ้ย มาเพิ่นงามเอาไหม มิตรภาพขนาด พระอาจารย์เอาถือ
ออดนะไอ้
ฮะ
นอกลังสันนะว่า
ฮะนอกร่างชั้นเนาะ
เออ
มาตอนฉันข้าวทุกทีเลยปะ
เออพอดีเนาะ
โอ้พอดี
พอดีนะ
เออ มาจัง ฮัลโหลหิเพลงอาจารย์
เออ
ฮัลโหลค่ะเปิ้น แต่หิปะมาวัดเยอะนะหิเกมเพื่อจะไหน
เอิ้นโฟดังที่ให้แดหี
เออเดี๋ยวเหมาะเด้ บดังไหน
เอาอะไรกันตะ อะที่ซุปเปอร์สปาซาไปเลยที่
อ๋อแดนเหรอ ในโพธิเหรอ อ๋อทีมงานเดียวกันค่ะ
ฮะ
ค่ะ
อะไรเกิดโฟเฮ
อ๋อ เขาเล่าให้ฟังอยู่ว่าเขามาทำที่โพนบกนี่แหละ แล้วเขาชมคนโพนบก เอ้ย บงคำมันปะ โอ้ยต้อนรับเขาดีขนาดประสัน
เออ
ต้อนรับดีอีหลีประสันบ้านนี้เด้อ เพิ่นว่าให้หนูฟังอยู่ค่ะ
เอออะไรก็
ต้อนรับดีขนาด
อะไรกับเที่ยววะตีดงก้อนให้ที่นะ
ค่ะอ๋อ
อะไรก็เชื่อกันเว้ยที่
ค่ะ ตอนนี้เขาก็เฮ็ด เฮ็ดน้ำกันนะตอนนี้ก็เลย
ไอ เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คนฉันเขากัน มากินข้าววัดได้นี่
โบกันตอนในเป๊ะเปิดเลี้ยวเยอะไป เออเอาเซซัง ตา
ว่าเพชรอะไรเนาะ
เออ ทำตั้งจืดเราเบิ้งเนี่ยกะเบิ้งปู ทำกระบาบลึกกระเดียวเป๊ะเดียว เนี่ยสีสันนะ ได้
มาให้ตากระต๊อบกระตุ้งให้อันนี้อันนี้ปลังกระป้อไม่ถูก
ฮะ ฮะ
เป็นยัง
พึ่งอยู่
เอออันนี้ปลังกระป้อมีงบเป็น
มันมีงบ ตัวไหนเราก็ปัญหา
อืมจะมาตรงงบมันก็ห้าหกร้อยก็ได้กว่า
โอ
เอาปลัง้ปลังเลย
ไป ปล้องอ่ะ
เออ
โอ้มืดแล้วเนี่ย
กดไปดิกด
นี่เด้อค่ะ เอามาใส่ก่อน
เดี๋ยว
ยังไม่ได้ดอกมันเสียมาคืน
เออ
ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ก่อนจักใส่ดีบ่ดีบ่ได้
ลองเช็คหนึ่งก่อน
กายดีแล้วเนาะ ซื้อมาใส่บ่จักเทื่อเอง
อ๋อ
ค่ะ ใส่เป็นอยู่เนาะค่ะ เออ เอามาให้เพิ่นใส่ก่อนค่ะ สีมาใส่งานดีจังเมา
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวได้
เกี่ยวว่ารอบนี้
โอ้มาให้กินข้าวน้ำอีก มาอะไรกินข้าวเลยหนูนี่
โย่
มามากินน้ำกัน
กินนะ
เอาไหน
กินแล้ว
อีกกระตอกแมว
ไปไปเอาผักกับกับ จานจาน
ไม่เอา
อาหาร
เขาประกาศแล้ว
ถ้าเขาพบเห็น รถ
รถหาย
หาย
ฮะ รถหาย
สีขาว
รถกระบะรถใหญ่นาง
มอไซค์
จอดไว้อยู่บ้านนะนะ
จอดอยู่หลังเขื่อนได้ยินเมื่อกี้เนี่ย
เขื่อน
ถ้าใครพบเห็น
อ่างเลยนะอ่างเขา
อ่างเนี่ยจอดอยู่อ่างนี่หาย
อ่างเนี่ยนะอ่างสิก่อย
โอ้
ที่เข้าตรงนั้น
มีคนรักอยู่แถวนี้แถวเฮานี่กันเนาะ
โอ้ยพุดกูก็มาเอ้ยเอ้ย
ก็
เขาจอดไป
หายทุกปีรถนะนะ
อืม
จอดจับปลาหรือเปล่า
ป้า
รถตั้งวีนแล้วพุดกูก็มารถ้มอเตอร์ไซค์เด้
โอ เนาะหายค่ะโจรร้ายเนาะบ้านนี้ก็ได้สัน
อืม
มาตัวเสตัวเจียงเลยนะ
แปลว่า เสียเยอะเนาะ
เขื่อนนะก็รวมพลคนนะไม่ใช่ว่าเขื่อน
เออทำไมจะมีให้
มันหลายหม่องเนาะ
หลายมุม
คนทางอื่นก็อะไรก็ดี
เตรียมประกาศตามสายค่ะผู้ใหญ่บ้านบ่ค่ะ
อืม
อ่า
ประกาศว่ารถหายนะคะ
อืมอืม อ่า
รถบ้านโพน
ยัง
รถคนบ้านโพน
รถคนบางคน
คุณบาโพน
เก็บกุญแจไว้อีก
โอ้พร้อมเลยเสียบกุญแจไว้ไป
อะไรก็เข้ากันไปเนาะ อ่ะนั่นมะบังถึง
กินเราจะกินไหมปีกไก่เกม
มือ
นั่น
พอรถบ้า
เจน่าเลยเก็บกุญแจไว้
มันถูกไปอายลุยรถกว่า
เออคนกับปลาที่นี่จะกระโดด จัดให้เขาค่ะ
ปวดเรื่อยกว่าขนาดเนาะ
เออ
บอกอยู่ว่าไงในวันนะ
เอาข้าแล้วอะไรก็ประกาศไปก่อนประชุมละตาล ประชุมเด้อไป
ตี แต่มาแล้วแม่บอกกันมาก คุมหัวโปงเลย
กายอิ่มไปละมามีแต่ มาเพิ่นไม่ตัวนี้ก็
อ่ะ
แพงๆเนาะ
เกี่ยวประตูมันนั่นตะแอนนะ
แมวไปเลี้ยงแมว เขาไม่เลี้ยงหมาเขาเลี้ยงแมว ม
ลงเงิน ใช้ อย่างพอยัง ใหญ่บิ
พอแล้วหนูอิ่มละ
ขึ้นตรงนี้เหรอคะ
อันนี้ของเรือเราต้องเอาไป
เออนี่เหรอ
กินน้ำกันบ่
นายนายนาย
มีกะเพรา
ตอนสมมติในมาค่อยมาห้างบัดตอนที่มาห้าง
เงี้ยวเงี้ยว
นายนายนาย
ไหว้พระเรียบร้อยแล้วไปดู คนเชื่อมก่อน อ่า เริ่มเชื่อมแล้ว จะเหมาะสมไหมเนี่ย น้องทรายว่าสิมานำเราบ่เห็นมาเลย รับ ค่ะ เริ่มแล้วเนาะ ดูห่างก่อน เริ่มทำงานแล้วพระ อ่ะ
อ๋อไอเครื่องมิก
เครื่องมิกเหรอคะ
อืม
เครื่องมิกมันเป็นจังไดคะ
อันเป็นเครื่องแบบไปอันสามารถ ใจบืนสามระบบเด้
อ๋อค่ะ
ไอ เอ็ม เอ็ม เอ
เอ็มเอ
แล้วก็เอ่อมิก
เออ
แล้วก็ซิงรู
เออเออหลวงพี่ดีกว่าเนาะ เออหลวงพี่ได้ไหมคะ
เออได้
<laughs>
อันนี้
เนาะ หรือว่าพระอาจารย์ก็ได้เนาะคือกันเนาะ
เออคือกันนั่นแหละ
ค่ะ เริ่มทำงานแล้วเนาะแต่มันก็ดีกว่าตู้นั่นอยู่ตู้ดำอยู่ปะคะ
เราใจตัวไหนเราสะดวกกว่าหนึ่งมันแรงเลยมันสามารถจนเชื่อม
อ๋อ
กัน
อ๋อค่ะ
พวกไอ้เชิงชายแล้วก็เชื่อมกันลมบืน
ค่ะ อ๋อเชื่อมพัดลมได้อ๋อค่ะ
เออ
มะไปนออันเฮ็ดเฮ็ดหลังคายังนะ
เออหลังคากันหลังคาเนี่ยที่กูเห็นที่ก็เออกระเบื้องกี่ความดัดปูอ่ะ
อ๋อหมายหมายถึงตอนนี้ที่เพิ่นบอกว่าเอาป้องปูเมื่อกี้นะ
ตู้เจตู้เจสะตัวเจปืนตัวเจเจปืน
อ๋อมันมันเป็นอีหยังคะนะ
เอ้าน้ำตาไอ้กระตับเปียละ
กระต๊อบซื่อๆบ่
เออตากระตับเปีย ไอ้ ไอ้กระตับ
กระต๊อบนั่งเล่นบ่คะ
เออกระตับไอ้ไอ้เกมสะเงี้ยดอกอีตาส่วนศูนย์ไป
อ๋อดอกสวนสมุนไพรบ่คะ อ๋อ
เดี๋ยวตากระตับให้
เฮ็ดมาให้เมื่อวานนี้บ่
เออ
นี่เสร็จแล้วบ่
เออ
โอ้
แล้วก็ <coughs> ทำให้
ถามให้เนาะ เดี๋ยวหนูจะอันเพิ่นบอกว่าค่ากระต๊อบยังบุนี่ จะได้ฝากเงิน เฮ้ย หมดเงินหนู เอา เงินคือหายหมดวะ เต็บไปแล้ว
เออ
ค่ะ
ตากระตับ
อันนี้ก็คือฝากให้เพิ่นเฮ็ดกระต๊อบนะคะหมายถึงว่าช่วยปัจจัยช่วย กระต๊อบนะคะ ขออนุญาตนะคะ
เออเออ เออ
ตอนนี้หนูขออนุญาตเมื่อก็ได้ค่ะ
เออ
ไปเรียกบัดนี้ ถวายเพิ่นเรียบร้อยแล้วซอยปัจจัยบ้างเล็กๆน้อยๆไปหลายวัด หลายปัจจัย
โอ้คือของจีเป็นเนาะของวัด
ค่ะซื้อเจแปนบ่
เออ ของไอ้
ของญี่ปุ่นบ่
บะ ลอง ลองเทสเนี่ยบะ
อ่ะเดี๋ยวหนูดูท่านเทสก่อน คือพระอาจารย์เนี่ยเป็นช่างมาก่อนเหรอคะ
กันแนวกี่กับแสดงอธิบายไป
ค่ะ
ออกแบบเองทำเอง
ค่ะ
อันตะlagi
อืม
โอ้ยตะไปเรื่อยๆตะตามกำลังอาจารย์
ค่ะ เสร็จดีแล้วมีเฮ็ดหมองใดอีกคะนี่
ไก่ปูกระเบื้อง
อ๋อปูกระเบื้องศาลานี้เหรอคะ
ปูกระเบื้อง เออ
อ๋อค่ะ
วันกับปูกระเบื้องเลยโตสลัดนี่
ปูปูเองหรือจ้างคะ
ปูเอง
โอ้ปูเอง
ถ้ามีปัจจัยจ้างอะไรได้ว่ามาจ้าง
ไม่จ้างเนาะ
ขอแค่มีอุปกรณ์ก็จัดการเอง
อ๋อขอแค่มีอุปกรณ์พระอาจารย์เฮ็ดเองทุกทุกอย่าง นี่เชื่อม งับกันเล็กก่อนนะคะ นี่ นี่มีใส่หน้ากากก่อนนะคะ ตอนนี้พระอาจารย์ก็เป็นช่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำได้หลายๆอย่าง เรียบร้อย
เออ นี่ฮะ
เรา
แน่เออ
เราต้องรับตาก่อนค่ะ
มันเรียงดี เข้าท่า
เขาท่า
เออ
<laughs> สาธุค่ะ อืม
เออ
เยี่ยมเนาะ
เออ
โอเคค่ะ
ไอ้สู้ไอ้ตอนไหนไหนอามุดอามุสัก
อามุส
เออ
ค่ะ
กับตอนไหนอ่ะบืนตอนไหนจะอามุสักโลตอนไหน
เนาะ ค่ะ ก็เอาไว้ให้พระอาจารย์ใช้นะคะ
เออ
ไม่รู้ว่ามาดามโพจะมาเอาตอนไหนใช้ไปเลยค่ะจนพุละเนาะ
โอ้ตัวในสายรั่ว
ค่ะ ฮะ ใส่รั่ว ให้จะได้บ้านนี่
เดี๋ยวซ่อมเอง
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตกลับก่อนนะคะ
เออเออเออ
โอ้ย ไปแล้วค่ะ <laughs> ให้เปิ้นยืมค่ะพี่น้อง <laughs> แต่จักเมื่อใดสิมาคืนน่ะละ ร้อยนะคะ สวัสดีค่ะอึบอึบ โอ้โห ไปแล้วค่ะ ไปไปเซ เสนอ ไปกันได้ยาย ค่ะ ออกจากวัดแล้วนะคะ ฮัลโหลน้องหมา ตัวจอยจอยอ้วนๆแบบ คลิปนี้มาดามMeuangphoธิ์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามMeuangphoธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ